มาครับทุกคน ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปดูลานกางเต็นท์ลานหนึ่งที่แม่แจ่ม ถึงแม้จะเป็นลานไม่ลับ ถึงแม้จะไม่ดัง แต่รับรองว่าวิวนั้นปังแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงเช้าจะเห็นวิวยอดดอยท่ามกลางสายหมอก สวยสะกดใจชาวแคมป์แน่นอน เรามาพบที่นี่ด้วยความบังเอิญ ส่วนรายละเอียดเชิญติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับทริปนี้เป็นทริปก่อนปีใหม่นะครับ คืนแรกเรานอนที่ดอยแม่โถ สำหรับคืนที่สอง เราตั้งใจจะไปดูหมอกที่ปอกุ๊เดย์ เราเลยปักหมุดที่ปอกุ๊เดย์ โดยระยะทางจากดอยแม่โถไปปอกุ๊เดย์ก็ประมาณสักสามชั่วโมงต้องให้สัญญาณแตรนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างแคบ สวนกันลำบากปอกุ๊เดย์ครับ มาถึงแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรแล้ว โดนปิดไปแล้ว นี่ เราน่าจะตกข่าวนะครับผม ปอกุ๊เดย์ แต่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเลยสิ น่าจะโดนหลอกแล้วครับ รายละเอียดและหลักฐานของการโดนหลอก ผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ชาวแคมป์เข้าไปดูท้ายคลิปได้เลย เผื่อจะได้ไม่ต้องโดนหลอกอีกครับ ตอนนี้ประมาณ สี่โมงสิบนาที ก็ต้องกลับที่แม่แจ่มเพื่อไปหาที่พักแถวแถวแม่แจ่มครับผม ก็เดินหน้าต่อครับผมก่อนที่จะมืด หวังว่าเย็นนี้เราจะได้ที่พักสวยๆนะครับ ที่แม่แจ่ม เราปักหมุดไปที่ดอยม่อนหมากนะครับ ซึ่งห่างจากปอกุ๊เดย์ประมาณหนึ่งชั่วโมง บริเวณนี้ถ้าดูจากแผนที่ก็จะมีลานกางเต็นท์เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไป walk in เอาครับ ว้าบ ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง เรามาถึง ตรงดอยม่อนหมื่นหมากครับผมม่อนหมื่นหมากทีนี้ก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่หลายๆจุดอยู่เหมือนกัน เราได้ที่ตรงนี้เพราะว่า walk in แล้วมันเต็มหมด เกือบทุกที่
ที่นี่เราชื่อว่าชาโลมแคมปิ้งนะคะ
ชาโลม ชาโลมจะไม่ฟังแปลกๆชื่ออะไรครับ ชาโลมแปลว่าอะไร
แปลว่าสันติสุข หรือแปลว่าสวัสดี
สันติสุข สวัสดี เป็นภาษาอิสราเอล นี่ จุดของเราคืนนี้อยู่ตรงนี้ แต่ วิวของเราจะประมาณนี้นะครับ ดอยม่อนหมื่นหมาก
พาไปเดินดูฝั่งนู้นก่อนไปไหม
กางเต็นท์ก่อนดีกว่าครับ ลานชาโลม บนดอยม่อนหมาก วันนี้เป็น ศูนย์อพยพย่อยๆ <laughs> เนื่องจากมีแต่คน walk in มา ก็จะแทรกกัน หาที่แทรกกัน ของเรากางเต็นท์เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้ว ก็เสร็จ ได้ที่พักก่อนที่ จะมืด ตอนนี้กำลังทำเตรียมมื้อเย็น โอเค มื้อเย็นของเรา วันนี้จะอยู่แถวนี้ครับผม มื้อเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ เริ่มกริวแล้วนะครับ โอ้โห ครัววันนี้ก็สวยอยู่นะ ชมวิวไปด้วย
อากาศดีด้วยไม่หนาวมาก
ใช่ วันนี้ไม่หนาวมาก โอ้ย เห็นวิว ตรงนี้ก็วิวสวยอยู่นะ
ใช่แต่ป้าเห็นตรงที่เขาจองใช่ไหมมองตรงไปเลยวันละ
<laughs> วันนี้เรามีสลัด ใส่อะโวคาโดด้วย เพราะว่าเราซื้อมา
เดี๋ยวจะให้ให้หนึ่ง
นี่ หนึ่งลูกเลยใส่ไปเลย
ให้หนึ่งเลย
ใช่ป๊อป
เยอะไปไหม
ใช่ไหม
ไม่เอามันจะเยอะเกิน
คนละซีกใช่ไหม
คนละครึ่งก่อนเดี๋ยวไม่อิ่มแล้วค่อย
อ๋อโอเค
ให้ค้าให้ใหม่
โอเคแซลมอน
ให้คนละชิ้นเลย
โอ้ แซลมอนคนละชิ้น
วันนี้แม่ค้าใจดี
อ้าว สลัดแซลมอนอะโวคาโด
อือฮึ
ข้าวหลามจากไหนนะ ลำพูน
ใช่
ใช่ นี่ข้าวหลามก็ต้องปอกแบบนี้นะครับ นี่
ดูคล่องเนอะ
เพราะว่าเป็นอาหารหลักเลย เป็นอาหารหลักของพี่คันเล่นเลยเห็นไหม แล้วมันจะออกมาแบบนี้
อือฮึ
ฟึบเราก็แค่ ว้าวเห็นไหม <laughs> นี่
โอ้ฉันละกลัวร่วง
เห็นไหมแม่
โอเค
ข้าวเหนียวของเรากินกับอะไร เห็นไหม
กินกับ
Can you see? นี่
หมูแผ่นทอดเหลือจากเมื่อวานที่เอามาอุ่น
หมูแผ่น แล้วก็ไส้อั่ว
ไส้อั่วก็เหลือจากเมื่อวานเหมือนกันใช่ใช่
ใช่ไหม โอ้โห แล้วมื้อนี้ของเรามีอะไรบ้าง
นี่แซลมอนซอสอันนี้ซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นเป็นสลัดนะ
นี่ ครับ สลัดแซลมอนซีซ่าสลัด
กับสลัดซีซ่า
มีอะโวคาโดด้วย
แคนเพิ่มอะโวคาโดกับปลาแซลมอนเอง
ว้าว และเรายังมีนี่ครับ
ต้องมาอวดด้วยกินให้อร่อยนะ
ก็สำหรับคืนที่สามของการเดินทางที่ดอยม่อนหมื่นหมาก
โอเค
ลานกางเต็นท์ชาโลม
ถูกต้อง
ก็มื้อเย็นของเราวันนี้ก็ง่ายๆ
อือ
ทำแซลมอน กริลแซลมอนอุ่นไส้อั่วกับหมู แล้วก็มีสลัดที่เราซื้อมาอยู่แล้ว ก็กินง่าย
ง่ายมาก
ๆ happy ครับ
สาดพกแก้วไวน์มาด้วย unplan ก็ happy ลานสวยโอเคนะ
ทานมื้อเย็นด้วยกันนะครับ
โอเคกินแล้วนะอิ่มแล้วนะ
วันที่สามของการเดินทางครับ วันนี้เราอยู่ที่ดอยม่อนหมื่นหมากนะครับผมแถวแถวแม่แจ่ม เราออกจากแม่โถมาประมาณสักสิบโมงได้ จากนั้นก็แวะเที่ยวระหว่างทาง ที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับผม จากนั้นเราก็เดินทางไปที่เป้าหมายแรกของเราก็คือปอกุเดที่เราจองไว้ ปรากฏว่าปอกุเดปิดไปแล้ว ก็เลยต้องหาที่พักใหม่ ก็ได้มาใกล้ๆกับ ปอกุเดก็แม่แจ่มครับผมที่ดอยม่อนหมื่นหมาก ซึ่งดูแล้วก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากที่ตรงนั้น ก็เลยเดินทางต่อมาจาก ปอกุเดมาที่ม่อนหมื่นหมาก ก็มาถึงที่นี่ก็ประมาณห้าโมงเย็นละกางเต็นท์เสร็จก็มืดพอดี ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิวอะไรมากมายนัก แต่ location ของที่นี่ใช้ได้อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีมุม มุมด้านหน้าของลานกางเต็นท์เนี่ยครับผม จะหันหน้าเข้าสู่เมืองก็จะเห็นวิวด้านล่างตอนกลางคืนไฟสวยมาก เดี๋ยวจะดูตอนเช้าว่า จะสวยแค่ไหนครับผมประมาณไหน ที่นี่ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็ห้องน้ำก็ดีใช้ได้เลย มีอยู่แปดห้องสองสอง ฝั่งละสองสอง ก็ ห้องน้ำดี ลานก็อยู่ในมุมสูงก็น่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวดูตอนเช้าว่าสวยไหม เพราะว่าตอนเย็นเรามามืดแล้ว ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะดูวิวของ ม่อนหมื่นหมากที่ลานกางเต็นท์ชาโลมครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เห็นทะเลหมอกด้วยเต็มๆเลย ทุกคนอยู่ด้านหน้ารับหมอกกันหมดเลย
อืมตรงนั้นก็กางได้เต็นท์อีก
ใช่ โอ้ จะเห็นหมอก เยอะเลย
ใช่ ถ้าแคมป์นู้นก็จะเห็นหมอกล้อมรอบเลย
อืม แถวนี้ก็สวยเนาะ
อือฮึสวย
เห็นภูเขาตรงนั้นสวยมาก
ใช่ เป็นหมอกตอนเช้า
ร้านที่นี่ไม่ได้กว้างนะครับ แออัดนิดนึง คล้ายๆศูนย์อพยพย่อย
ไม่ไม่แต่ว่าสวยอยู่
ๆอืม แต่ทุกเต็นท์จะติดริม ซีวิวหมดเลย
Sea view อะไรล่ะ Mountain view
สวย
อยู่บนดอยต้องเป็น mountain ค่ะ แต่ไม่เจอรองเท้าเลย นะคะเดินไปตรงนั้นมันเป็นสีชมพูแล้ว ตรงนู้นน่ะที่เป็นสีชมพู
เต็นท์เราตรงนี้ และเราก็ นั่งชมวิวตรงนี้ครับ
โอ้นู่นก็มีลานอีกอยู่นู่นเลย
โอ้ และนั่นคือลานของเรา
ทะเลหมอกสวยจัง
ใช่
เออมุมนี้ก็สวยเนาะ
โอ้ นั่นคือลานชาโลมครับ ที่เราพักเมื่อคืนมุมนี้ก็สวยอยู่
ใช่
โอเค
มองไปแล้วก็เป็น
ฝั่งนี้ก็คือยังเป็นหมอกอยู่ สวยมาก
ไม่เคย
อืม
หินสามารถ
มุมนี้ก็สวยอยู่นะครับ ที่ตรงนั้นคือลานกางเต็นท์ของเราครับ ชาโลมโฮมสเตย์
สวยมากตอนเช้า มีทะเลหมอกเต็มเลยค่ะ ว้าว
สวยมาก
สวย
สวยนะ
สวยมากเลยอ่ะ บนเนินนี่แหละ
ใช่
เห็นมีเขาตรงนี้ด้วย
โอ้โห มุมไกลๆลานกางเต็นท์ของเรานี่สวยจริงๆ มีหมอกไหลๆด้วย สวยงามมากเลย
หมอกเยอะมาก
ม่อน หมื่นหมอก ไปเดินเล่นเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณหมู่บ้านแถวนี้สวยมากเลยนะ ริมถนน หนทางข้างทางก็ยังสวยเลย
ประกอบมันได้
ใช่ กลับมาหมอกยังตึมเลย โอ้ยหมอกยังไงก็อยู่ แสงสวยด้วยตอนนี้ อืม หมอกเต็มเต็ม
ร้านกาแฟเปิดแล้ววันนี้ ถูกอยู่ที่ริมเขาแห่งหนึ่งในม่อนหมื่นหมอก
ใช่
ดูทะเลหมอกเยอะมากเลย
นู่นไงทำไม
ใช่ สายแล้วนะ แต่หมอกยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
วันนี้เปิดช้า
เปิดสายเพราะมัวไปชมบรรยากาศรอบๆนี้มา รอบนี้ก็สวย
ม่อนหมื่นหมอก
น่าจะจะอาบน้ำค่ะ วันนี้เราจะทำไข่กระทะกินกันนะคะ
ว้าว เครื่องเต็มกระทะเลย
นี่ขนาดไม่มีหมูสับนะเนี่ย มันเยอะมาก
โอเค อันนี้กำลัง
เดี๋ยวถ่ายกุนเชียง
อะโวคาโดก็สุกแล้ว มื้อเช้าของเราวันนี้ เมนูสุขภาพไหม
<laughs> อันนี้ไม่สุขภาพ เฉพาะอันเนี้ยสุขภาพ
โอเค มีอะโวคาโด โอ้ มีไข่กระทะกุนเชียงล้นๆ กับหมูยอ แต่ไม่มีหมูสับนะครับวันนี้ มีกาแฟดริป กับวิวยามเช้า ที่ดอยม่อนหมาก เช้านี้
เอาโยเกิร์ตไหม
เย้ เรามีโยเกิร์ตด้วย เดี๋ยวจะกินโยเกิร์ตด้วยครับผม เช้านี้ครับ ทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ